รับซื้อเหรียญสองบาทสีทองนะครับ เหรียญละ สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็มา แนะนำนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ไม่ได้มาหลอกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ได้มาหลอกนะครับ ก็คือมาทำคลิปรับซื้อเหรียญนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของเหรียญในการรับซื้อมันต้องมีนะครับ ไม่ใช่ว่าเหรียญทุกเหรียญที่แต่ละคนมีจะขายได้หมดเลยนะครับ เสียสละเวลาสักนิดนึงนะครับ ถ้าท่านอยากจะขายเหรียญผมไม่ได้มาหลอกนะครับ ผมเอาข้อมูล เอาความรู้แล้วก็เอาเหรียญจริงๆ ที่มีการพบเจอมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ สองบาทสีทองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เหรียญนี้ผมก็ซื้อมานะครับ ผมซื้อมาสองเหรียญนะครับ เป็นเป็นเป็นเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญสองบาท หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับก็ซื้อจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับที่รู้จักกันนะครับ ซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ ก็สองเหรียญสี่ร้อยนะครับ เหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการสังเกตให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทักทายเลยนะครับ ก็แนะนำช่องนิดนึงแล้วกันนะครับช่องผมเพจผม เป็นเพจรับซื้อเหรียญนะครับ ก็ชื่อช่องว่า ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ถ้าเกิดว่ารับชมทางเพจก็จะเป็นเพจ SaranromCoinFc นะครับ ผมมีเหรียญมาให้ดูสองเหรียญนะครับ แบบปกติแล้วก็แบบที่ผมรับซื้อนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้นะครับ แบบปกตินะครับ เหรียญจะบางกว่า นะครับ อันนี้คือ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 จุดสังเกตแล้วแหละนะครับ แบบปกติเหรียญจะบางบางกว่านะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ เหรียญนี้แบบปกตินะครับ เหรียญนี้แบบที่ผมรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ราคาตามสภาพนะครับ ใครมีแบบนี้สังเกตนะครับ การการตรวจสอบนะครับ ดูที่ขนาดนะครับ ขนาดเท่ากันแต่ว่าดูที่ความหนานะครับ ดูที่ความหนาอาจจะ ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า สายตาแต่ละคนนะครับ บางคนถ้าเกิดว่าคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ ก็จะคิดว่าเหรียญเหรียญที่ตัวเองมีเป็นเหรียญหนานะครับ การตรวจสอบที่ดีที่สุด <coughs> ก็คือการชั่งน้ำหนักนะครับ อันนี้คือคือเหรียญเนี่ยคือความคือผมได้อธิบายในไลฟ์สดไปแล้วนะครับ คือผมได้ทำคลิปไลฟ์สดทางช่อง YouTube SaranromCoinChannel ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเผื่อว่า สมาชิกบางท่านนะครับ ไม่ได้รับชมไลฟ์สดนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มาให้ได้รับชมกันนะครับ การตรวจสอบนะครับ ก็คือชั่งน้ำหนักชัวร์สุดนะครับ อ่าชั่งน้ำหนักชัวร์สุดนะครับ พอมองเห็นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ อ่า อันนี้คือเหรียญสองบาทสีทองนะครับ เหรียญปกติทั่วไปน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ ลองดูน้ำหนักนะครับ อ่า อันนี้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเหรียญที่น้ำหนักปกตินะครับ ไม่งงนะครับ เหรียญสองบาทปกติสีทองน้ำหนัก สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ แล้วมาดูเหรียญที่ผมบอกว่าหนากว่านะครับ ผมไม่ได้มโนว่าหนากว่านะครับ ผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญนี้หนาและน้ำหนักดูนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักถึง สี่จุดเจ็ดห้า กรัมนะครับ หนักกว่าเหรียญปกติถึง ศูนย์จุด เจ็ดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เยอะนะครับ ถ้าหน่วยหน่วยหน่วย การวัดน้ำหนักเหรียญนะ สี่จุดเจ็ดห้า ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูความหนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อว่าใครสายตาดีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจัดเฟืองให้ตรงกันดีกว่านะครับ เพราะว่า อ่า เหรียญน่ะ ถ้าเกิดว่าเหรียญ อ่า ไม่ได้ทำในโรงกษาปณ์นะครับ เหรียญเฟืองจะไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับ อันนี้ร่องเฟืองก็ ตรงกันนะครับ เพราะว่ามาจากบล็อก บล็อกเดียวกันนะครับ น่ะ เห็นไหมครับ อันนี้ร่องเฟืองนะครับ เฟืองของเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญบนนะครับ เหรียญบนจะเป็นเหรียญปกตินะครับ ที่น้ำหนักสี่กรัมนะครับ แล้วก็เหรียญล่างจะเป็นเหรียญที่มีความหนากว่าปกตินะครับ ก็ ข้อสันนิษฐานของผมนะครับ ก็คืออาจจะมีการแบบยังไงอ่ะ เหมือนเหรียญพวกนี้เหรียญดิบเหรียญตัวเปล่า ผม ผมคิดว่า ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ นำเหรียญนำเข้ามาจาก ต่างประเทศนะครับ มีการสั่งซื้อเหรียญดิบมาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเหรียญบางเหรียญที่ ปะปนมานะครับ ก็คือเหรียญที่หนากว่าปกตินะครับ พอเหรียญตีเหรียญออกมาแล้วนะครับ มีผ่านออกมาใช้ในในระบบหมุนเวียนนะครับ มีการสังเกตนะครับ ก็ก็มีการซื้อขายแบบนี้นะครับ ก็ลองลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ พบเจอการพบเจอก็ยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่า ในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขาย ผมก็ไม่ไม่ค่อยเห็นเหรียญที่เหรียญสองบาทที่มีลักษณะหนาแบบนี้นะครับ แต่ก็คืออาจจะมีเยอะก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครสังเกตนะครับ ว่าว่าเหรียญสองบาทสีทองแบบเนี้ย มีรุ่นที่มันมีหนา ปะปนมานะครับ ก็ผมก็มาแนะนำแล้วกันนะครับ ถือว่า เป็นการแนะนำแล้วก็เป็นการแชร์ความรู้กันนะครับ ไม่ได้มาหลอกนะครับ เหรียญมันมีจริงนะครับเนี่ย ผมก็ตรวจสอบให้ดูแล้วนะครับ น้ำหนักมันเยอะกว่าปกตินะครับ มันหนากว่านะครับ การตรวจสอบก็คือ เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำสักนิดนึงนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักหรือตาชั่งแบบเนี้ยอยากจะ ให้เลือกรุ่นที่ ใช้ทศนิยมสองตำแหน่ง นะครับก็คือ สี่จุดน้ำหนักสองตำแหน่งอะนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าเกิดว่าบางรุ่นที่มันทศนิยมตำแหน่งเดียวนะครับก็คือ ความละเอียดบางทีมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือเลือกรุ่นที่แบบตั้งค่าได้ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับเพราะว่า จุดที่สองนะครับก็คือเป็นเป็นยังไงอ่ะ เป็นเป็นจุดบ่งบอก คุณสมบัติของเหรียญเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าน้ำหนัก สามจุดสามจุดสี่ กรัมอะไรแบบนี้นะครับก็คือ ถ้าทศนิยมสองตำแหน่งอ่ะก็คือจะโอเคกว่านะครับ นี่นะครับอ่าถ้าเป็นเหรียญเล็กๆผมยกตัวอย่างผิดนะครับถ้าเป็นเหรียญเล็กๆเช่นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือหรือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับก็คือ จุดที่สองอ่ะ จุดทศนิยมจุดที่สองอ่ะมันจะช่วยบอกอะไรเราได้มากกว่าที่ที่เราชั่งทศนิยมตำแหน่งเดียวนะครับไม่รู้ว่างงหรือเปล่านะครับงงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับว่างงเดี๋ยวผมผมค่อยมาทำคลิปอธิบายใหม่แล้วกันนะครับสรุปนะครับคลิปนี้รับซื้อเหรียญสองบาทที่มีความหนากว่าปกตินะครับเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า สภาพแบบ ยับเยินเกินไปอ่ะนะครับก็อาจจะซื้ออยู่ที่สองร้อยนะครับแต่ก็คือเป็นราคาเปิดตัวนะครับเพราะว่า กระแสยังไม่มีนะครับก็ก็ก็รอลองลองหาดูก่อนนะครับใครมีใครเจอก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้รอกระแสนะครับเผื่อว่ามีช่องใหญ่ๆเขา เขาเขาเริ่ม เขาเริ่มรู้เขาเริ่มหาเขาเริ่มรับซื้อนะครับราคาเราค่อยขายตอนนั้นก็ได้นะครับอันนี้ถือว่ามาแนะนำให้เก็บก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ราคาเปิดตัวที่รับซื้อก็ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทก่อนแล้วกันนะครับใครคิดว่าราคายังไปได้อีกเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บเก็บรอราคาไว้ก่อนนะครับแอบแอบเก็บไปกับผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีกระแสเมื่อไหร่เราค่อยเอาออกมาขายกันนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญเป็นเหรียญผิดพลาดชัดเจนนะครับ เหรียญแท้นะครับดูไม่ยากนะครับเหรียญนี้ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากเลยนะครับแท้แน่นอนนะครับแบบนี้ <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคือการแนะนำเหรียญของผมอ่ะ มันจะมีแบบ ผมรับซื้อเหรียญบางชนิดก็คือดูแค่ปีพศ ขายได้เลยนะครับเช่นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งเหรียญห้าบาทปีสี่หกปีสี่ศูนย์อะไรแบบเนี้ยดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับแล้วก็เป็นเป็นเหรียญอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเหรียญประเภทนี้นะครับเหรียญผิดพลาดจากการผลิต นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรับซื้อ คือเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนทั้งนั้นนะครับเขาผลิตออกมาจริงมีจำนวนการผลิตออกมาชัดเจนนะครับในหนังสือก็มีบอกว่าแต่ละปีพศผลิตเท่าไหร่นะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญในกลุ่มนี้ก็ ทุกๆคนมีโอกาสพบเจอนะครับก็ก็อยากให้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับว่ารับซื้ออะไรแล้วก็ไปค้นหานะครับจะขายก็ได้จะเก็บสะสมก็ได้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับมามาให้ความรู้แล้วก็มาหาแนวร่วม มาเพิ่มกลุ่มที่สนใจเรื่องเหรียญมาเพิ่มนักสะสมเหรียญนะครับก็คือผมมาตามหาคนที่สนใจเรื่องเหรียญแล้วก็มาเป็นนักสะสมนะครับมาทำให้วงการเหรียญเนี่ยมันมันมันแบบ กว้างขวางนะครับเหรียญแบบนี้เล่นกันทั่วโลกนะครับ เล่นกันทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแค่ ประเทศไทยไม่ใช่แค่ร้านใหญ่ๆ สองสาม ล้านหรือว่าเพจเล็กๆแบบผมไม่ใช่นะครับเล่นกันทั่วโลกนะครับทั่วประเทศเขาเล่นเหรียญกันหมดนะครับแล้วก็เหมือนกับ มีการส่งเกรดอะไรแบบนี้นะครับก็คือยอมรับกันทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่า มาทำคลิปเอายอดวิวไม่ใช่นะครับเหรียญมีที่มาที่ไปเขาถึงมารับซื้อนะครับเล่นกันทั่วโลกนะครับผมเคยอ่านบทความของของพี่ท่านหนึ่งนะครับก็เป็นนักสะสมระดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็คือเอ่อมันก็จริงที่พี่เขาบอกนะครับก็คือเหรียญเล่นกันทั่วทั่วโลกมีการประมูลในแต่ละประเทศนะครับปีนี้มาประมูลประเทศไทยประมูลประเทศจีนบ้างเมืองนอกเล่นกันทั่วโลกนะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับเหรียญมันมีหลายแบบนะครับเหรียญกระสาบที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกเหรียญเงินขัดเงาเหรียญนิกเกิลมันมีหลายแบบนะครับเราลองลองลองเข้ามาศึกษาดูแล้วกันนะครับเล่น เล่นไม่ยากเล่นไม่ง่ายนะครับเราต้องต้องต้องรู้จักคิดนะครับแล้วก็แยกแยะแล้วก็ ต้องศึกษานะครับต้องต้องดูดูดูบ่อยๆไม่ใช่ดูผมนะครับดูราคาในกลุ่มซื้อขายดูอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนกับดูดูแค่เพจหรือว่าดูแค่ช่อง YouTube ด้านเดียวมันก็ มันก็ มันก็ไม่ถูกนะครับอาจจะได้อาจจะได้ข้อมูลแค่บางส่วนนะครับเหมือนถ้ารับชมคลิปจากช่องผมอ่ะก็จะได้ข้อมูลจากเหรียญเกี่ยวกับเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแบบนี้นะครับเพราะว่าแต่ละช่องสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับถ้าอยากรู้เรื่องเหรียญเก่าเหรียญโบราณก็ต้องไปไปดูช่องที่เขาเน้นเหรียญเก่าเหรียญโบราณอะไรแบบนั้นนะครับช่องผมเป็นช่องเล็กๆเป็นแบบส่วนหนึ่งของวงการเหรียญนะครับเป็นเหรียญ หมุนเวียนนะครับเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหรียญ Error Coin นะครับก็เป็นผมมาเป็นส่วนเล็กๆนะครับของนักสะสมของวงการเหรียญนะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับลองศึกษาดูให้ดีๆแล้วกันนะครับแต่ว่าอย่าไปเจอมิจฉาชีพแล้วกันนะครับไม่งั้นก็จะเสียเวลาแล้วก็จะเสียเงินนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้พูดยาวไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ ไม่ชอบแนวนี้นะครับก็นานๆจะพูดยาวสักทีหนึ่งนะครับ <laughs> ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ